คุณผู้ชมมีอีกเหตุการณ์หนึ่งเห็นบอกว่าตรงที่มีของไปบริจาคคือตอนนี้กู้ภัยทำงานเหนื่อยมากนะคะกู้ภัยจิตอาสาอาทิตย์กว่าแล้วอะที่เขามาลงพื้นที่มาคุณผู้ชมหลับนอนก็ไม่ได้นอนดีนะนอนอยู่ตามพื้นอย่างนั้นอ่ะ
เดี๋ยวจะเล่าให้ฟังนะอีกเรื่องนอนเนี่ย
แล้วกิน ของข้าวของกินก็ไม่ได้มีเวลากินคืออาหารน่ะมีจริงแต่ไม่มีเวลาจะมากินเพราะทุกอย่างแข่งกับเวลาหมดคนก็เอาของบริจาคไปอีตาคนนี้เป็นใครมาจากไหนไม่รู้อ่ะ
กู้ภัยหรือเปล่า
แต่งตัวเหมือนกู้ภัยปะล่ะ เห็นบอกว่าเดินไปตรงจุดที่เขาเอาของเนี่ยมากองเอาไว้แล้วหลังจากนั้นไอ้ตรงพื้นที่ตรงนี้มันจะมีถังที่เอาไว้เก็บของบริจาค
อ่า
ปรากฏว่าเป็นโจร มาถึงเนี่ยจะมาหิ้วข้าวหิ้วของที่คนเขาเอามาบริจาคเนี่ยจะเอาไปไหนไม่รู้เห็นไหมนี่ไอ้ถังตรงนี้ค่ะคุณผู้ชมคะหลายจุดเขามีเต็นท์บริจาคแล้วก็มีพวกโรงทาน มาล้วงเอาอะไรไม่รู้ตัวเองก็ไม่ได้ทำงานอะไรนะ ทรงก็ดูไม่ใช่เจ้าหน้าที่ เห็นบอกว่าตอนนั้นมีคนมาถามเหมือนกับจะเดินหนีค่ะ
เอาอีกแล้ว2 ถุงแรกไปมีถุง3ถุง4เว้ยเอาอีกแล้ว เจ้าหน้าที่ดูหน่อยนะฮะ โอ้โหโทษจริงๆ นี่คือมิจฉาชีพนะครับกทมเข้ามาดูหน่อยนะครับคลิปนี้ ขอให้เอาแล้ว เอาแล้ว โดนแล้ว โดนแล้ว โดนแล้ว
น่าเดินเอาถุงเขามีกี่ถุงนั่นน่ะ
เอาแล้ว เฮ้ยเอาเว้ย โดนว่ะ เดินหนีว่ะ เดินหนี
แล้วก็มาเทถุงใหญ่นี่ แล้วเขาก็มาเทใส่ถุงใหญ่ตรงนี้ เขาก็ไม่เอาใหม่ ก็มาเทใส่
เจ้าหน้าที่ตามแล้วนะครับ เจ้าหน้าที่ตามแล้วนะครับ ดูแลด้วยนะครับ คนอยากกินไหม โอ้โห น้ำเขาเอาไว้ให้เจ้าหน้าที่กินดูพี่แก ไอในถุง3ถุงนั้นคือเครื่องดื่มชุมโอ้โหดูดิ นี่เขาเอาไปสร้างเนื้อสร้างตัวกันเลยทีเดียวนะ มิจฉาชีพนะครับดูให้ดูหน้าชัดๆขดไปไหนอีกบ้าเอ้ย
โอ้ของเยอะแยะเลย ของเยอะแยะเลย ไปไหนเนี่ยเอาไปไหนเนี่ย เห็นมาแต่เช้าแล้วตั้งแต่ทางนู้นแต่เช้าแล้ว ได้ยินไหมได้ยินที่คุยไหม
ไม่อยากคุยกับคุณ
ทำไมถึงไม่อยากคุย ทำไมถึงไม่อยากคุย